สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Healami Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกที่จะช่วยไขความลับจักรวาลให้คุณรู้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่ 21 มกราคม จนถึง 18 กุมภาพันธ์ คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีกุมตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบลัคนา ลัคนามีความแม่นยำกว่าราศีนะ คุณสามารถหาลัคนาได้ตามข้างบนนะคะ ลิงก์อาจารย์ทำไว้ให้แล้วนะคะเอาล่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำเดือนมกราคม 2565 ก็ต้องบอกว่า Happy New Year นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ ปีใหม่ เดือนแรกของปี 2565 นะ มาดูกันค่ะว่าดวงดาวไพ่โหราศาสตร์จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม จะได้มีการเตรียมพร้อมวางแผนเพื่อรับปีไหนปีใหม่ที่จะเข้ามานี้ที่จะดีสุดๆไปเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ วันที่ 3 มกราคมจะเกิดนิวมูนพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่นะ ดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์กุมกันสนิทนะ คือวันที่เดือนมืดนั่นเองเนาะ วันที่พระจันทร์เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นจึงเกิดขึ้น แล้วเกิดขึ้นในราศีมังกร มันส่งผลให้ตัวคุณอยากจะทำได้จริง อยากจะลงมือทำปฏิบัติได้จริง มีการเริ่มต้นใหม่จริงๆ อิทธิพลเหล่านี้จะไปอยู่ในเรือนที่ 12 ของคุณ บ่งบอกในลักษณะของเรื่องราวใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องของ งานลับๆ ธุรกิจลับๆ สิ่งที่เป็นของเทาๆ ส่งผลที่ดีกับคุณนะคะ การเกิดการเริ่มต้นในสิ่งนี้ส่งผลที่ดีกับคุณ แต่ทีนี้มันเป็นดาบสองคมเนาะในเรื่องนี้ที่อาจารย์พยากรณ์ว่าทำสีเทาแล้วขึ้น เพราะมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณด้วยเนาะ บางคนเนี่ยถ้ามีดาวศุกร์สถิตเรือน 12 แล้วด้วยเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยดาวไม่ได้ทำมุมส่งผลถึงตั้งแต่พื้นดวงแล้วก็อาจจะไม่ได้ขึ้นในเรื่องแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ รวมไปถึงลักษณะของการปิดทองหลังพระ การทำบุญที่ช่วยเหลือคนโดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนนะคะ คุณจะอยากไปทำตรงนั้นมากขึ้น การอยากออกไปช่วยเหลือสาธารณชน ไปช่วยเหลือเกี่ยวกับการกุศลนะคะ คุณจะมีความคิดอยากทำตรงนั้นมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลดีกับคุณแน่นอนล่ะ ดาวพฤหัสของคุณเนาะปีที่แล้วนะคะ ก็คือปี 2564 เนี่ยทับเรือนที่ 1 ของคุณมาตลอดทั้งปี ดาวพฤหัสทับลัคนาเรือนตัวเองมาทั้งปี ปีที่แล้วคือปีสุดๆของคุณแน่นอน คือปีที่ดีมากนะคะ แล้วปี 2565 ก็ยังดีสุดๆอีกเช่นกันนะคะ เพราะดาวพฤหัสโคจรเข้ามาทับราศีมีน ทับในเรือนการเงินของคุณ ส่งผลต่อการเงินที่อู้ฟู่มั่งคั่งเลิศอลังการการเงินนะคะ ได้สิ่งดีๆการเงินเข้ามาแบบง่ายๆเนาะ การเงินเข้ามาแบบพระเจ้าอำนวยพรเลยทีเดียวนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยคำถามบอกอาจารย์ หนูไม่เห็นประสบความสำเร็จแบบนั้นเลยค่ะ ย้อนกลับไปดูที่ตัวคุณเองก่อนหนึ่ง ไม่ต้องพื้นดวงหรอก ดูการกระทำคุณก่อนนะ คุณมีการวางรากฐานด้านการเงินตัวเองดีไหม การหาเงิน ถ้าคุณไม่มีงานหรือช่องทางไหนที่เงินจะเข้าหาคุณได้ เวลาอาจารย์บอกว่าการเงินของคุณจะดีมันมาได้จากทางเดียวล่ะค่ะ ก็การที่คุณไปซื้อหวยแล้วถูก หรือไม่ก็มีคนให้เงินคุณแบบฟลุกๆ แต่มันจะไม่ได้มาแบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนคนทำธุรกิจหรือทำงานที่เขามีรากฐานชัดเจนไงคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุม อาจารย์บอกว่าปีนี้ 2565 ทั้งปี ดวงการเงินคุณจะเฮงที่สุดใน 12 ราศี เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มวางรากฐานตัวเองด้านการเงิน เดี๋ยวนี้เลยค่ะ แล้วมันจะปังจริงๆนะในด้านของการงานนะคะ คนที่ทำงานประจำหรือลักษณะของลูกจ้างงานรูทีนจะส่งผลที่เด่นกว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนาะ เนื่องจากว่าวันที่ 17 นะคะ 17 January 17 มกราคม จะเกิดฟูลมูนขึ้นในเรือนราศีกรกฎเรือนที่ 6 ของคุณ ส่งผล 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 ด้านการงานของคุณ คุณจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่างานที่คุณทำมันใช่ไหม มันตอบโจทย์คุณไหม ถ้ามันไม่ใช่ คุณจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดจากดาวพุธและดาวเสาร์กุมกันในเรือนตัวเอง ส่งผลให้คุณคิดลบ ส่งผลให้คุณน่ะ negative thinking serious thinking กับมัน ถ้าไม่ใช่คุณก็จะอยากเปลี่ยน คุณจะอยากแหกกฎแหกข้อ คุณอยากจะออกมาจากจุดที่คุณยืน อยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องการงานนั้นๆนะคะ ทีนี้ฟูลมูนที่เกิดขึ้นในเรือนการงานเนี่ยต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง ดาวพุธเขาเดินถอยหลังอยู่ ดาวพุธเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 14 มกราจนถึง 29 มกราคมนะคะ ส่งผลในเรื่องของเอกสารสัญญา การติดต่อการสื่อสาร communication การพูด มันจะติดขัดผิดพลาดล่าช้า เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่อาจารย์บอกไปแล้ว ก็ให้ระมัดระวังด้านของการงานที่ต้องมีการสื่อสารประสานงานติดต่ออะไรก็ตามนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่เรือน 12 มันเป็นเรือนที่ดาวศุกร์ไม่ส่งแสงดาวศุกร์คือดาวการเงินและความรัก การเงินความรักความสวยงาม คนลัคนาราศีกุมห้ามทำศัลยกรรมเป็นอันขาดในช่วงตั้งแต่ 19 ธันวาคมจนถึง 29 มกราคม ก็จะมีคนบอกอาจารย์นี่ใจว่าจะทำเชิญค่ะ อาจารย์ไม่ว่านะ แต่การที่ดาวมาทำมุมแบบนี้มันจะเกิดความผิดพลาดทางศัลยกรรม มันจะเกิดความผิดพลาดการแก้ไม่รู้จบ หมอเกิดจากหมอก็ได้ เกิดจากคุณก็ได้ แต่ดวงคุณเป็นอย่างนี้ แสดงว่ามันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น มันจะไม่มีทางสวยสมใจคุณแน่นอน ด้วยอิทธิพลดวงดาวนะ 19 ธันวาถึง 29 มกราเว้นศัลยกรรมไว้ก่อนนะคะ แล้วดาวศุกร์ดาวการเงินเข้าสู่เรือนแห่งความลับเรือน 12 เงินที่เป็นสีเทาๆ เงินเป็นที่เป็นความลับ เงินที่ได้มาแบบอาชีพเทาๆเท่านั้นที่จะขึ้นในเดือนมกราคมนะคะ แต่เงินที่ได้มาแบบสุจริตถูกทางอื่น อาจจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่า ปิดทองหลังพระนิดนึงคือทำคุณไม่ค่อยขึ้นนิดนึงแล้วก็การเงินอาจจะไม่ได้เด่นดีขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูกันไปเรื่องทางการเงินนะคะทีนี้ ทางด้านของงานพูดต่อเนาะดาวพุธเดินถอยหลังอาจารย์พูดไปแล้วตะกี้มีความเครียดซีเรียสเต็มที่ขึ้นไปอ้อนิดนึงแม้การเงินดาวศุกร์เข้าก็ตามแต่ดาวพฤหัสก็เข้าเรือนการเงินด้วยนะคะหลายดวงชะตานะจากที่ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะเกิดความเปลี่ยนแปลงฉับพลันจากร้ายกลายเป็นดีได้อย่างเหลือเชื่อนะ นะคะก็ขอให้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วกันทางด้านของเรื่องของครอบครัวดาวยูเรนัสทำมุม square กับดาวเสาร์เรือนตัวเองยูเรนัสอยู่เรือนครอบครัวของคุณระวังเรื่องของการที่เอาโทสะไปลงกับครอบครัวคุณอยากแหกข้อแหกกฎคุณอยากที่จะทำอะไรที่เป็นการฝ่าฝืนกฎของครอบครัวฉันไม่ไหวแล้วคุณก็จะแหกขึ้นมาเลยคุณจะระเบิดตุ้มขึ้นมาได้เลยนะในเดือนนี้นะคะก็ระวังอิทธิพลตรงนี้แล้วกันถ้ามีโทสะมีความรู้สึกว่าอยากแหกกฎอยากขบฏนะเอาง่ายๆนะคุณก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะดูแลใจตัวเองไปนะคะอย่าระเบิดกับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัวเพราะจะเกิดความร้าวฉานแล้วก็ส่งผลกระทบต่อในอนาคตเดือนถัดไปได้นะคะทางด้านความรักความสัมพันธ์เจ้าดาวศุกร์เนี่ยเข้าไปอยู่เดือน12ที่อาจารย์บอกไว้แล้วละพอดาวศุกร์เป็นดาวความรักด้วยคนรักเก่าๆจะกลับมาแน่นอน จริงๆตั้งแต่อิทธิพลตั้งแต่19ธันวาจนถึง29มกราทั้งเดือนคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเรื่องราวเก่าๆที่เป็นเรื่องลบๆลบๆเป็นปมเกี่ยวความรักจะโดนขุดขึ้นมาเรื่องซ่อนเร้นเรื่องการแอบรักเรื่องการมีชู้จะโดนจับติดอันนี้อาจารย์บอกเลยนะคนที่เป็นมือที่3คบซ้อนหรือเราเนี่ยมีรางรถไฟหลายรางเหลือเกินสลับรางไม่ทันคุณต้องระวังมันจะเกี่ยวกับเรื่องมือที่3นะทุกสิ่งอย่างมันจะเห็นชัดขึ้นมาเพราะอะไรอ่ะฟูลมูนเกิดขึ้นในเดือนที่6โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนมกรามันส่องสว่างไปถึงเรือนที่12คุณน่ะต้องดูดีๆนะคะต้องดูดีๆเรือนที่12เป็นเรือนแห่งความลับเพราะฉะนั้นความลับคุณอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นก็ได้นะทีนี้หลายๆคนที่เป็นคู่อยู่แล้วนะคะเป็นคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคุณอาจจะต้องอยู่ดูแลคนรักของคุณไปนะมีความสัมพันธ์แบบเขาเรียกว่าอยู่ดูแลอยู่บ้านกันไปอยู่กัน2คนเพราะคนรักของคุณอาจจะป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้กลับมาเรื่องที่สุขภาพของตัวคุณเองยูเรนัสอยู่ในเรือนที่5เดี๋ยวนะคะ6 6เกิดฟูลมูนในเรือนที่6หลายๆคนในเรื่องปัญหาสุขภาพตอนเดือนมกราคมคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองอย่างเช่นคุณจะเห็นชัดว่าเอาล่ะเราควรเลิกบุหรี่ได้แล้วนะจากที่คุณไม่เคยมีความรู้สึกนี้คุณจะรู้สึกว่าฉันต้องกลับมาดูแลสุขภาพแล้วนะเป็นไปได้มันจะมีโรคบางอย่างปรากฏขึ้นให้คุณต้องทำแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นการตรวจร่างกายแบบ deep checking ควรเกิดขึ้นช่วงเดือนมกราคมนี้จะดีที่สุดเป็นการทำให้คุณเห็นปัญหาสุขภาพเป็นการทำให้คุณเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันแฝงอยู่ในร่างกายคุณเนาะแล้วคุณก็จะได้ตั้งรับมันทันรับมือกับมันได้ทันโอเคไหมเนาะดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมดีอยู่แล้วล่ะนะคะเพราะว่าปีที่แล้วคุณก็ดีปี65นี่ก็ดีเรื่องการเงินอีกก็ดีสุดๆนะคะมันก็จะดีทุกเรื่องได้ยังไงล่ะคนเราก็ต้องมีประปรายผสมกันไปเนาะขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยเพราะฉะนั้นเอาล่ะดูไว้เป็นไกด์เป็นไกด์นะคะแล้วก็จะได้ไปใช้วางแผนชีวิตตัวเองเดี๋ยวมาดูในเรื่องของไพ่ทาโร่กันต่อค่ะในเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะไพ่ตรงกลางคุณได้ไพ่2ถ้วยนะคะ9ดาบ8เหรียญ8คทาแล้วก็5ดาบนะคะบ่งบอกในลักษณะของเดือนนี้ค่อนข้างเป็นเดือนที่มีอะไรจุกจิกเข้ามาวนกับคุณหลายอย่างนะคะอยู่ที่คุณจะมีสติแล้วก็โฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งไหมแต่อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์อยากให้โฟกัสเรื่องเงินเป็นสำคัญเนาะ8เหรียญบ่งบอกลักษณะของงานอะไรที่คุณทำอยู่นะตอนนี้นะคะ keep walking นะทำต่อไปนะเงินที่เป็นก้อนเงินที่มหาศาลกำลังมาแล้วและก็เป็นการบอกสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้วางรากฐานทางการเงินทางการงานอะไรของตัวคุณเองเลยนะคุณดูสิ8คทาการงานที่มันเคลื่อนไหวที่มันงอกงามกับ8เหรียญขึ้นด้วยกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเพราะฉะนั้นการงานที่ไปข้างหน้าเป็นที่มาของการเงินที่งอกเงยงอกงามนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีการสร้างอะไรเลยไม่มีการมานั่งมองตัวเองไม่มีการวางแผนอะไรเลยมันจะมาได้ยังไงนะคะมันจะมาได้ยังไงคนเรามักจะกลัวตั้งแต่เริ่มที่จะคิดก่อนว่าแล้วฉันจะทำอะไรล่ะฉันจะขายของหรือจะขายอะไรล่ะเขาขายกันเยอะแล้วถ้าคุณมีเงื่อนไขแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคุณก็ไม่มีทางที่สำเร็จได้เราอาจารย์บอกเลย นะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แค่คิดว่าก็น่าลองลองไหมเขาทำยังไงหรอ how อย่างไรไม่ใช่ why คือทำไมถ้าคุณมาตั้งเงื่อนไข if clause อยู่คุณไม่มีทางจะสำเร็จได้อาจารย์อยากให้คุณโฟกัสเรื่องการเงินจริงๆนะคะเรื่องการเงินจริงๆทีนี้ไพ่2ถ้วยเกิดขึ้นเป็นไพ่ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วนะหลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะต้องเรียกว่าโดนจับติดเรื่องความรักหรือเรื่องของคู่นะแต่หลายๆคนก็มีเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นได้เช่นกันล่ะเขาเรียกว่าโดนพัฒนาปรับปรุงความสัมพันธ์นะยิ่งถ้าคุณเป็นความรักแบบลับๆลับๆที่แบบว่าไม่ได้เป็นมือที่3อ่ะอย่างเช่นแอบรักกันเฉยๆโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่อยากบอกให้สังคมเพื่อนฝูงรู้แต่ก็มีความสุข2คนเอาความรักตรงนี้จะเพิ่มความสุขให้คุณมากยิ่งขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นมือที่3หรือคำว่าผิดศีลข้อ3อันนั้นคุณจะโดนจับติดนะคะที่อาจารย์บอกอ่ะ นะคะ5ดาบเกิดขึ้น9ดาบเกิดขึ้นอุปสรรคของคุณคือตัวคุณเองและความคิดของคุณในเดือนนี้สิ่งเดียวที่สามารถเป็นอุปสรรคให้กับคนลัคนาราศีกุมได้คือความคิดความไม่แน่นอนของคุณการที่คุณไม่แน่วแน่การที่คุณปุบปับฉับพลันเปลี่ยนแปลงง่ายเกินไป ในบางครั้งยิ่งถ้าคนไหนในพื้นดวงมีดาวจันทร์ square ยูเรนัสในพื้นดวงเกิดนะบ่งบอกลักษณะถึงคนที่มีพรสวรรค์มากๆแต่คุณน่ะไม่มั่นคงกับตัวเองอ่ะคุณไม่สามารถใช้พรสวรรค์นั้นให้เกิดประโยชน์ในระยะยาวได้ก็สื่อถึงว่าการที่ไม่มีวินัยนั่นแหละบางคนไม่มีวินัยนะคะวินัยสำคัญมากๆนะเพราะคุณไม่มีวินัยมันก็เลยพาให้แย่ไปหมดนะ คนที่ทำงานหรือคนที่ทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะในเดือนนี้อาจจะมีคนเดินออกไปจากชีวิตคุณ ช่างเขาไม่เป็นไรใครจะเดินออกไปคุณก็มีชัยนะคะบางครั้งการที่คุณอยู่คนเดียวอาจจะมีประโยชน์ได้ผลมากกว่าอยู่กับคนหมู่มากหรือว่าทำงานกันหลายคนก็ได้บางครั้งชีวิตเราก็ต้องการแค่เป็นหมาป่าเดียวดายเป็นจ่าฝูงเป็นคนที่พิสูจน์ให้โลกเห็นให้ตัวเองเห็นว่าตัวเองสามารถทำได้ดีแค่ไหนบางครั้งสังคมรอบข้างต่างหากที่คุณอยู่อ่ะที่มันไม่สนับสนุนไม่ส่งผลที่ดีกับคุณน่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดินหน้าต่อนะคะเป็นหมาป่าเดียวดายบ้างในบางครั้งก็ไม่ได้แปลกในเดือนนี้นะมาดูต่อในเรื่องของไพ่ Oracle นะคะความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Obsession Reconciliation Fated Relationship นะคะจริงๆอาจารย์มีความตั้งใจจะทำคลิปแยกนะคะก็คือเดี๋ยวอาจารย์ทำคลิปแยกเรื่องความรักต่างหากให้เลยนะชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมกราคมเป็นความรักล้วนๆนะจะได้ขยายความให้มันชัดแล้วก็กว้างได้กว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปอันนี้มันจะยาวเกินไปแล้วมันจะน่าเบื่อเนาะคะแต่อาจารย์จะพูดในภาพรวมให้ก่อนละกัน Obsession ความหลงไหล Reconciliation คนรักเก่ากลับคืนมา Fated Relationship พรหมลิขิตความรักของคุณเป็นไปในแง่ดีซะส่วนใหญ่นะคะเหมือนที่อาจารย์บอก S obsession หมายถึงความหลงไหลคนที่มีคู่อยู่แล้วถ้าคุณเป็นคู่ที่ถูกต้องคุณจะมีความรักมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆแต่ถ้าคนเป็นคนที่รู้สึกว่าทำผิดหรือรู้สึกว่ามันเป็นการแอบรักที่ ไม่รู้สิมันแอบแอบทำอะนะความหลงไหลตรงนี้จะกลายเป็นพันธะจะกลายเป็นปัญหาให้คุณได้ทำให้คุณต้องมานั่งวิตกกังวลหรือแอบซ่อนๆมันไม่ได้ปลดพัฒนาการตัวเอง 100% น่ะคุณก็ต้องมานั่งกลัวๆกังวลอยู่อย่างนั้นนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคนรักเก่าหลายๆคนกลับคืนมาแน่นอน reconciliation ประกอบอิทธิพลของดาวศุกร์ที่เดินถอยหลังด้วยบางคนกลับมาตั้งแต่19 ธันวาแล้วนะอิทธิพลนี้19 ธันวาถึง29 มกราดาวศุกร์ถอยหลังคนรักเก่ากลับมาแล้ว reconciliation ขึ้น ดวงชะตาคุณสามารถกลับมาได้ง่ายกว่าราศีอื่นเนื่องจากเราดาวศุกร์คุณอยู่ในเรือนที่12อยู่ในเรือนแห่งความลับอยู่ในเรือนของอดีตชาติเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาหาคุณหลายๆคนมีไพ่พรหมลิขิตเกิดขึ้นเหมือนประหนึ่งว่าคุณได้เจอกับคนรักคนใหม่นะคนใหม่แต่เป็นคนที่เหมือนคุณเคยเจอมาแล้วจากอดีตชาติอะค่ะก็มีสิทธิ์ได้เจอแบบนั้นเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอเอาใจช่วยล่ะเรื่องราวความรักไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงคนที่จะจบก็ต้องจบคนที่จะเจอก็ต้องเจอคนที่อยู่ด้วยกันก็จะต้องอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะไม่ได้มีปัญหาของความสัมพันธ์ที่รุนแรงในเดือนนี้เนาะเพราะฉะนั้นขอให้ดีลกับมันด้วยสติปัญญาทุกอย่างนะคะชาวลัคนาราศีกุมสิ่งที่ต้องใส่เข้าไปคือความมั่นคงในจิตใจตัวคุณเองเท่านั้นแล้วก็ความแน่วแน่ที่จะทำหรือเรียกว่าวินัยนั่นเองนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยไปได้ดีกว่านี้อีกซึ่งการเงินเด่นมากๆมากๆมากๆอาจารย์ไม่อยากให้คุณพลาดเวลาช่วงเวลาที่จักรวาลสรรสร้างให้คุณขนาดนี้อาจารย์ไม่อยากให้คุณพลาดช่วงเวลาแบบนี้เลยเนาะเพราะไม่รู้มันจะเกิดขึ้นปีไหนหรือเมื่อไหร่อีกซึ่งถ้าไปทางโหราศาสตร์12 ปีมี1ครั้งไงถ้าผ่านปีนี้ไปแล้วดาวการเงินออกจากดาวพฤหัสออกจากเรือนการเงินคุณแล้วปีหน้าก็อาจจะไม่ได้เฮงแล้วนะเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องกอบและโกยค่ะกอบและโกยเท่านั้นเนาะเอาล่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะอาจารย์ฝากกดแชร์นะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะกดติดตามไว้นะแล้วก็ฝากกดช่อง TikTok แล้วก็เพจ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าสิเดือนหน้าเจอกันใหม่นี่ปีใหม่แล้วเนาะก็ต้องบอกว่า Happy New Year นะคะสวัสดีปีใหม่นะคะมีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอาจารย์ได้นะลัคนาเอ่ยอะไรเอ่ยที่ไม่เข้าใจพิมพ์ไว้ได้นะคะขอบคุณมากค่ะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ